สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือนิหร่าพม่าสตาร์ดิบ ประดับด้วยพลอยสตาร์ดิบแท้ ตัวเรือนทองคำ 18K ประดับด้วยเพชรเกสรรวม 0.32 กะรัตน้ำหนักรวม 20.75 กรัมความยาว 16.5 เซนติเมตรหน้ากว้าง 1 เซนติเมตรราคาเพียง 61,800 บาทครับ เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือพลอยนำโชคนะครับเป็นพลอยนิหร่าของพม่าครับเป็นงานพลอยดิบและเป็นพลอยสตาร์ครับ นิหร่าพม่านะครับคือไพลินนะครับแต่ว่าเป็นไพลินที่มีความพิเศษนะครับ คือเนื้อของไพลินจะต้องมีเส้นใยสีขาวหรือว่าเนื้อสีขาวแกมเข้ามานะครับ อารมณ์จะคล้ายๆกิมบ่อเซียงนะครับหรือว่าทับทิมที่มีเนื้อสีขาวเข้ามาครับสองอย่างนี้ล้วนเป็นพลอยนำโชคเป็น lucky stone ครับมีความเชื่อที่หลากหลายนะครับสำหรับนิหร่าพม่านะครับ ส่วนนิหร่าพม่าชิ้นงานนี้นะครับมีสตาร์ทุกเม็ดขาสตาร์สวยงามนะครับเม็ดนี้สตาร์สวยครับ เป็นงานพลอยดิบทุกเม็ดนะครับมาพร้อมใบเซอร์ครับ สวยงามดีหมดนะครับชิ้นงานโดยรวมสวยงามน่ารักมากครับ ส่วนงานเพชรให้มาไม่เยอะมากครับให้มากำลังพอดี 0.32 กะรัตเป็นเพชรเกรดเบลเยียมเพชรงานใหม่ขาวเล่นไฟดีหมดครับ ให้ดู shape ด้านข้างนะครับ ชิ้นงานนี้น้ำหนักเยอะครับ 20.75 กรัมมาในราคาเพียงแค่ 61,800 บาทเท่านั้นนะครับขอเรียนตามตรงว่าเฉพาะค่าทองคำค่าเพชรก็คุ้มค่ามากแน่นอนครับ ก้นพลอยสวยงามดีนะครับ บางเม็ดนะครับจะมีคราบนะครับเป็นน้ำยาประสานทองเล็กน้อยนะครับสามารถชุบล้างใหม่ได้หมดครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาได้นะครับต้องการให้ช่างจิวเวลรี่ล้างชิ้นงานให้ใหม่ทำให้ฟรีนะครับ การล้างจิวเวลรี่นะครับให้ช่างทำให้กับทำเองที่บ้านไม่เหมือนกันนะครับคุณภาพชิ้นงานที่ได้ช่างทำให้ชิ้นงานจะสวยงามกว่าวิ้งกว่านะครับตัวล็อกใช้งานได้ปกติเข็มตรงสวยงามดีหมดครับออกแรงกดเล็กน้อยครับ มีด้านเดียวนะครับตัวล็อกแต่ว่าแข็งแรงมากครับดึงให้ชมนะครับ โดยรวมนะครับสวยงามครับชิ้นงานน่ารักมากครับน้ำหนักชิ้นงานเยอะ 20.75 กรัม สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับแจ้งเข้ามาได้หมดครับชุบล้างทำใหม่ได้หมดชิ้นงานนี้มาพร้อมใบเซอร์นะครับ นี่ใบเซอร์นะครับ Natural Star Sapphire ครับ สีขาวแหล่งที่มาเมียนมาน้ำหนักตรง ขนาดหน้าพลอยการเจียไนที่สำคัญคือคอมเมนต์เป็น unheat หรือว่าเป็นงานพลอยดิบไม่ผ่านการเผา ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ ยังไม่พอนะครับ ชิ้นงานนี้ใช้งานเบื่อแล้วใส่เบื่อแล้วขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับ เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ พลอยไม่แตกนะครับ แล้วว่าสินค้าไม่บิดเบี้ยวมากเกินไปนะครับ ยินดีรับคืนหมดครับ ใส่นานๆนะครับเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับ สามารถมาจำติดจองนานได้ครับ ขอมาจำเพียงแค่ 4-5,000 บาท จ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่เจเจมอเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ